มีควายอยู่ห้าตัวหกตัวนึงเด้ มันจังไดควายมันเบิดแล้วบ่
อันนี้ควายอยู่ทะเลโสคาควายเป็นตัวนี้
ควายบ่บ่หลายพี่น้อง เพิ่นขายแล้วบ่ เพิ่นขายให้ไผล่ะ
ขายให้ยวนบ่
โอ้หอยยุ่น
สงสัยจะขายให้ซุ้มไอ้อายุน่ะเบิ่งทรงนะครับ
อืมเพิ่นขายแล้วนี่นี่ก็ขายแล้ว
เออเพิ่นเพิ่นขายแล้วนะ
เพิ่นขายจักบาทเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ได้บอกผม
บ่ แต่ว่าหันหลักเศร้าเนาะ
อ่าทราบขึ้น
เศร้าขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายแล้วแต่ว่าหาเจ้าของเพิ่นอยู่ อันนี้ก็เป็นควาย ควายเถิก ควายห้อยห้อยหยัง อันนี้แม่นาง แม่สาวผู้ใดล่ะนี่ เพิ่นห้องจักบาทราคาเพิ่น แม่สาวพี่น้อง สาวหน่อย เจ้าของบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่เด้ เดี๋ยวหาเบิ่งเจ้าของอยู่ ห้อยโก้ผู้ใดของไผ พูดใด ของห้อยอุดว่าซั่น มีควายอยู่ห้าหกตัวพี่น้องเอ้ยมันบ่มีควาย ควายบ่เข้ามื้อนี้พี่น้องควายบ่เข้าเด้ อันนี้ก็ควายเถิก อันแม่นั่นเพิ่นก็ขายแล้วยังหาเจ้าของบ่เห็นอยู่ อันนี้ควายแม่สาวอยู่ แม่สาว สาวน้อยพี่น้อง เจ้าของโอ้ฝอยหางมันหลายอยู่เด้ แต่ว่าเจ้าของบ่มี หาเบิ่งเจ้าของก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของจักไปไสเด้ หลายไปเลยราคาเพิ่น โอ้สองหมื่นสอง โอ้ราคาสองหมื่นสองพี่น้อง ควายแม่ ได้จักปีเลยฮะ ปีเนาะ สูงก็ร้อยเศร้ากว่าเนาะ ราคาสองหมื่นสองราคาต่อได้เนาะ
ก็ได้นิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยเนาะห้อยหยังเนาะ
นิดหน่อย
ห้อยหยังฮึ ห้องห้อยยนห้อยยนเนาะเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดหกสี่เจ็ด
เจ็ดหกสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องไว้เศร้าสอง
จ้ะ
นี่เศร้าสองพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองหน่อยหน่อยนึงพี่น้อง เป็นควายแม่นาง ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง
แต่ลูกมันเท่าไหร่แต่ลูกมัน
แม่มันจากเขาเนี่ยเพิ่นว่าเขา คนหูหมดแล้ว
โอ้ย
แต่ว่ามันให้ลูกดีอยู่ลูกมัน นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกลูกผูเนาะ ลูก เออ
มันก็จะคือกันเลยล่ะ
<laughs> บ้านข่อยห้องเทิกเต้บ้านเจ้าห้องผูเนาะ มันอายุหลายแล้วพี่น้องมันได้เงินเดือนแล้ว แม่ลูก ลูกตัวผู้ลูกก็ดีอยู่ลูกมัน มันเฒ่ามันก็ให้ลูกอยู่ มันเป็นควายเฒ่า ควายลูก มันควายมัน หูมันขนหล่นไปหรอ ลูกตัวผู้พี่น้อง ราคาเพิ่นห้องไว้จักบาทล่ะ
ก็จากเนี่ยเท่าไหร่
บ่จักราคาเนาะ
วัดวัดให้วัด
ราคาจักบาทล่ะ สองหมื่นเจ็ด แม่ แม่แม่ลูกสองเจ็ด
สี่กายหลายอยู่ครับ
ข้าวรันหมดเลยนี่ควายเดี๋ยวนี้ ขาดไปโรงเรียน
เพิ่นเพิ่นว่าเศร้าเจ็ด
ซื้อมาหาพัน
สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง แม่มันนี่ <laughs> เพิ่น เพิ่นเพิ่นว่าแม่มันสมเหรอ เศร้าเจ็ดนี่ต่อได้บ่เลยนี่ผู้ห้อยอุด ต่อได้หลายเนาะ ราคาเศร้าเจ็ดบ่ <laughs> เพิ่นซื้อเศร้าหาบ่ติ <laughs> โอ้ คนจะได้เศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดพี่น้อง เศร้าเจ็ดเนาะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เพิ่นว่า แม่นี่เศร้าเจ็ดแม่ลูก ลูกผู้ ราคาเศร้าเจ็ดลูกจักโตแล้วสี่บ่
สองสาม
ลูกสามเนาะ
สี่ในท้อง
สี่ท้อง
ประมาณสามเดือนสี่เดือน
ลูกต่อที่สิบหกเนี่ยบาท
ว้า เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดฝาก ฝาก
หรือเจ็ด
ฝากเบอร์โทรไว้นะเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
หกหกเก้าสาม
หกเก้าสามห้อยอุดพี่น้อง
ว่าว่าเป็น
เพิ่นว่าเศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยอุดห้อยอุดพี่น้องเศร้าเจ็ด